สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องโต้งวาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของแฟนมวยจากทั่วโลกครับหลังจากที่พวกเขานั้นได้รับชมการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทของรถถัง จิตรเมืองนนท์กับเอ็ดการ์ ทาบาเรสผู้ท้าชิงจากเม็กซิโกครับในศึก ONE Fight Night สิบ ที่ได้จัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยในยกแรกครับรถถังและทาบาเรสต่างก็แลกหมัดและก็แลกแข้งกันอย่างมันเลยทีเดียวพอเข้าสู่ยกสองครับรถถังนั้นเดินหน้าออกอาวุธใส่เอ็ดการ์ ทาบาเรสด้วยความมั่นใจครับก่อนที่รถถังจะได้จังหวะใส่ศอกเข้าเต็มหน้าทำให้เอ็ดการ์ ทาบาเรสนั้นร่วงลงไปกองกับพื้นแพ้น็อกให้กับรถถังไปครับและจากฟอร์มที่สุดยอดของรถถังในการชกครั้งนี้ครับไปโดนใจบิ๊กบอสชาตรีเข้าอย่างจังฮะให้รางวัลโบนัสคูณสองเป็นเงินกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาทและจากการชกในไฟต์นี้ของรถถังก็ทำให้มีบรรดาแฟนมวยจากทั่วโลกนั้นมาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นเอาไว้ครับคลิปนี้ผมเลยได้แปลมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แฟนมวยท่านแรกครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันไม่แปลกใจเลยที่บรรดาแฟนมวยนั้นต่างให้การต้อนรับรถถังเพราะรถถังนั้นมักจะสร้างความสุขและความประทับใจให้กับแฟนมวยอยู่เสมอฉันคิดว่าแฟนมวยทั่วโลกต่างก็คงเคยเห็นคลิปไฮไลท์การชกของเขาเขาสมควรได้รับความรักจากแฟนมวยจริงๆฉันยังหวังว่าสแตมแฟร์เทคนั้นก็จะมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับเช่นกันวันนี้เธอชกได้อย่างบ้าคลั่งมากรายการนี้เป็นรายการที่สนุกจริงๆและฉันหวังว่า ONE Championship นั้นจะกลับมาจัดอีกครั้งที่สหรัฐอเมริกาแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่าฉันรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็นแฟนมวยต่างก็ชื่นชอบและเชียร์รถถังเขาเป็นนักชกที่มีพรสวรรค์ที่หาได้ยากคนหนึ่งและฉันเชื่อว่าเขาจะได้รับการยอมรับจากแฟนมวยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่ารถถังคือหนึ่งในนักมวยไทยที่เก่งที่สุดตลอดกาลด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปีคอมเมนต์ต่อมาครับรถถังได้แสดงให้เราได้เห็นถึงวิธีการโต้ตอบศอกกลับของคู่ต่อสู้ซึ่งการออกอาวุธแบบนี้คู่ต่อสู้จะมีทัศนวิสัยที่จำกัดและเมื่อเขาพยายามหันหน้ากลับมาเขาก็ถูกศอกของรถถังเข้าไปที่หน้าอย่างง่ายดายและแพ้น็อกไปในที่สุดแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่ารถถังนั้นแก้ทางศอกหมุนของเอ็ดการ์ ทาบาเรสได้อย่างยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อมาครับฉันรู้สึกขอบคุณผู้จัดอย่างคุณชาตรีจริงๆที่ได้มาจัดงานนี้ที่อเมริกาฉันเชื่อว่ารถถังและสแตมนั้นจะสามารถสร้างฐานแฟนมวยที่อเมริกาเพิ่มขึ้นได้อย่างมากมายคอมเมนต์แฟนมวยท่านต่อมาครับฉันคิดว่าการชกครั้งนี้เป็นการชกที่ง่ายที่สุดสำหรับรถถังเมื่อเทียบกับคู่ต่อสู้คนอื่นของเขา คอมเมนต์ต่อมาครับฝีมือของรถถังพัฒนาขึ้นจากปีที่แล้วมาก เขาใช้ศอกมากขึ้น และฉันอยากให้รถถังกับเฮกเกอร์ตี้นั้นกลับมาเจอกันอีกครั้ง ส่วนแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า ไฟต์นี้มันง่ายจริงๆสำหรับรถถัง ฉันคาดเดามาก่อนแล้วว่าเขาจะเอาชนะได้ คอมเมนต์แฟนมวยท่านต่อมาครับ วิธีการที่รถถังหยุดศอกกลับของทาบาเรสเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม และรถถังเองก็ได้แสดงให้เราได้เห็นถึงเทคนิคขั้นสูงของเขาในการเอาชนะคู่ต่อสู้ ส่วนแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆครับว่า การชกครั้งนี้เหมือนเป็นการซ้อมของรถถังมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับ รถถังนั้นใช้ศอกได้อย่างสมบูรณ์แบบในช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งสำหรับความสำเร็จครั้งใหม่ของรถถัง ฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณและมวยไทยจากฟิลิปปินส์ ส่วนแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า ฉันแปลกใจจริงๆที่แฟนมวยในอเมริกานั้นต่างก็รู้จักรถถัง คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนที่แฟนมวยตะโกนเรียกชื่อของรถถังนั้น มันเหมือนฉากในภาพยนตร์จริงๆ มันน่าทึ่งมาก คอมเมนต์แฟนมวยท่านต่อมาครับ รถถังเห็นเอ็ดการ์ ทาบาเรสใช้ศอกผิดบ่อย ก็เลยได้แสดงตัวอย่างให้ดูในการชกครั้งนี้ แฟนมวยท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นครับว่า รถถังเป็นนักชกที่ต่อสู้มาหลายปี และปัจจุบันเขาก็มีชื่อเสียงมาก และฉันเชื่อว่าตอนนี้เขาจะต้องมีฐานะที่ร่ำรวยไม่น้อยเลยทีเดียว คอมเมนต์แฟนมวยท่านต่อมาครับ ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นรถถังชกกับโจนาธานเฮกเกอร์ตี้อีกครั้ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่คาดเดาผลการชกได้ยากจริงๆ แต่ฉันเชื่อว่าเฮกเกอร์ตี้นั้นก็คงจะได้เรียนรู้และศึกษาการเคลื่อนไหวทั้งหมดของรถถัง และเขาคงจะมาพร้อมกับวิธีที่จะรับมือกับรถถังได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ นักชกมวยไทยจากประเทศไทย คือนักชกมวยไทยที่ดีที่สุด จะรู้สึกภูมิใจแทนคนไทยทุกคนจริงๆ คอมเมนต์แฟนมวยท่านต่อมาครับ รถถังคือตัวอย่างนักชกอาชีพที่ควรจะเอาเป็นแบบอย่าง เขาเป็นหนึ่งในนักชกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเรา แฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า เขาคือรถถัง นักชกมวยไทยที่มีความแข็งแกร่งและมีความอ่อนน้อมถ่อมตน แฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า ฉันคิดว่าเอ็ดการ์ ทาบาเรส เตรียมวิธีที่จะมาน็อกรถถังอยู่เหมือนกัน แต่เสียอย่างเดียวที่รถถังแข็งแกร่งเกินไปสำหรับทาบาเรส แฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆครับว่า รถถังคือตำนานที่ยังมีชีวิต และที่สำคัญตอนนี้เขาอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี ส่วนแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ฉันเชื่อว่ารถถังนั้นจะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เพราะเขาคือหนึ่งในนักชกที่น่าจับตามองที่สุดในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เอ็ดการ์ ทาบาเรส เขาคงศึกษาการชกของรถถังมาเป็นอย่างดี และคิดหาวิธีที่จะเอาชนะรถถัง แต่มันไม่ได้ผล เพราะรถถังนั้นมองออกและรู้ว่าทาบาเรสกำลังคิดจะทำอะไร เขาได้ปรับเปลี่ยนวิธีการชกและเอาชนะน็อกได้ ซึ่งการอ่านการชกของคู่ต่อสู้และปรับตัวของรถถังที่ทำได้อย่างรวดเร็วนั้นน่าประทับใจมาก ส่วนแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า ให้ตายเถอะ จากฝีมือการชกของรถถังและชื่อเสียงของเขา ตอนแรกฉันคิดว่าเขานั้นน่าจะอายุ สามสิบ แล้วซะอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ หลังการชกรายการนี้ ฉันหวังให้ ONE Championship เป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับโลก คอมเมนต์แฟนมวยท่านต่อมาครับ ทุกครั้งที่ฉันเห็นรถถังต่อสู้กับนักมวยที่ฉันไม่รู้จัก ฉันรู้ทันทีเลยว่ารถถังจะต้องเอาชนะ เพราะมีนักชกเพียงไม่กี่คนที่สามารถเอาชนะรถถังได้ และรถถังนั้นก็มีคุณสมบัติทุกอย่างที่นักชกในระดับตำนานนั้นจะต้องมี เขาคือสัตว์ร้ายที่พร้อมจะจัดการกับเหยื่อของเขา ถ้าหากฉันจะต้องพิมพ์อธิบายว่ารถถังนั้นเป็นนักชกที่ดีแค่ไหน มันคงจะใช้เวลานานเกินไปในการที่จะพิมพ์ตรงนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ดูรถถังชกแบบสดๆ รถถังนั้นเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ส่วนแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า รถถังเขาคือสัตว์ร้ายสำหรับคู่ชกของเขา ฉันติดตาม ONE Championship มานานแล้ว การต่อสู้ของรถถังกับเฮกเกอร์ตี้นั้นสนุกและตื่นเต้นมาก ส่วนแฟนมวยท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า การชกครั้งนี้ ฉันรู้สึกว่ารถถังนั้นดูมีความอ่อนโยนเป็นพิเศษ โดยปกติแล้วเขาจะชกอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่ได้มีท่าทีที่นุ่มนวลเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เอ็ดการ์ ทาบาเรสนั้นยังมีจุดอ่อนอยู่มาก ทำให้รถถังสามารถเอาชนะเขาได้โดยง่าย ซึ่งทาบาเรสยังจะต้องฝึกฝนทักษะมวยไทยของเขาให้เพิ่มมากขึ้นไปอีก ความผิดพลาดของเขาในการชกครั้งนี้คือการศอกกลับ ก่อนที่จะโดนรถถังน็อกนั่นเอง แฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า รถถังนั้นยอดเยี่ยมมาก ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่นักสู้มวยไทย จะมีชื่อเสียงและได้รับค่าตอบแทนที่ดี แฟนมวยท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆครับว่า ตอนนี้รถถังคือหนึ่งในนักมวยไทยที่แข็งแกร่งที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ พลังการชกของรถถังเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก แต่เขาก็เป็นนักชกที่มีน้ำใจนักกีฬามากเช่นกัน เขาคือแรงบันดาลใจของใครหลายๆคน คอมเมนต์ต่อมาครับ ทาบาเรสเป็นนักชกที่ดีในเรื่องของการโจมตี แต่ในการตั้งรับเขาจะต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้ ฉันเชื่อว่าเขาจะสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน แล้วก็มาที่คอมเมนต์แฟนมวยท่านสุดท้ายครับ ฉันเป็นคนเม็กซิกัน แต่ฉันคิดว่าเอ็ดการ์ ทาบาเรสยังไม่เหมาะที่จะมาชกกับรถถัง ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนมวยจากทั่วโลก ที่ได้มาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นเอาไว้ หลังจากที่ได้รับชมการป้องกันแชมป์มวยไทย รุ่นฟลายเวทของรถถังจิตรเมืองนนท์ในศึก ONE Fight Night สิบ ที่รถถังสามารถเอาชนะน็อกเอ็ดการ์ ทาบาเรส ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโก ที่เราได้แปลมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ ปุ่มติดตาม ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ